สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง What do you want to be? มีใครพอจะรู้ความหมายบ้างคะ ในเรื่องนี้นะคะ เขาก็จะถามถึงความต้องการนะคะว่า คุณต้องการอะไรนะคะ ให้นักเรียนดูหนังสือและแบบฝึกหัดหน้า สี่ ไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหา เรามาเรียน vocabulary หรือคำศัพท์ก่อนนะคะ คำศัพท์นี้เขียนลงไปในสมุดได้เลยนะ เรามาดูคำศัพท์คำที่หนึ่ง
Nurse. Nurse. In front of. In front of. Computer. Computer. Interviewing. Interviewing. Shop assistant. Shop assistant.
เมื่อนักเรียนเขียนลงในสมุดเสร็จแล้ว ให้นักเรียนฝึกท่องด้วยนะคะ ให้นักเรียนดูหนังสือและแบบฝึกหัดหน้าสี่ไปพร้อมๆกัน นักเรียนดูข้อสองนะคะ โจทย์ในข้อสองเขาถามว่า Look at the picture, then complete the sentence หมายความว่า ให้นักเรียนดูรูปภาพในหนังสือ แล้วเลือกช้อยที่เขากำหนดให้ในแบบฝึกหัด เติมลงไปในประโยคให้สมบูรณ์นะคะ เรามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า A report is dot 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 the doctor ข้อนี้แปลว่าอะไรคะนักเรียน Report reporter แปลว่า การรายงานนะคะ การรายงาน เขาต้องรายงานอะไรสักอย่างนะคะ แล้วท้ายประโยคเขาบอกว่า the doctor doctor แปลว่าอะไรคะ แปลว่าหมอนะคะ เพราะฉะนั้นเราดูรูปนะคะ มีเด็กสองคนกำลังทำอะไรคะ กำลังสัมภาษณ์คุณหมอนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อหนึ่งเราต้องตอบอะไรคะ ตอบคำว่า interviewing ต่อไป number two ข้อสองนะคะ เขาถามว่า a dot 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 is standing near the doctor. Standing near the doctor แสดงว่ามีใครสักคนนะคะ ยืนอยู่ใกล้ๆใครคะ doctor ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงไปนะคะ Number three ข้อที่ สาม นะคะ Three students are working on the มีเด็กกี่คนคะ Three สามคนกำลังทำงานอยู่ ที่ไหนคะ เติมคำตอบลงไปค่ะ Number four There are three people the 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 cinema ก็คือ three people แสดงว่ามีคนกี่คนคะ มีสามคน คนสามคนเขากำลังทำอะไรสักอย่างนะคะ อยู่ที่ the cinema นะคะ ให้นักเรียนเติมคำตอบลงไปใน number four นะคะ ข้อที่ สี่ ค่ะ เรามาดูข้อที่ ห้า นะคะ ข้อสุดท้าย number five ข้อที่ ห้า A dot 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 is selling coat to a girl นะคะ แปลเองนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำตอบหาคำตอบมานะคะ ซึ่งมีคำศัพท์ที่แปลเป็น vocabulary ให้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนเติมคำศัพท์ลงในประโยคให้สมบูรณ์นะคะ นักเรียนดูหนังสือและแบบฝึกหัดในหน้า ห้า นะคะ Lesson one Complete the puzzle เป็นปริศนาอักษรไขว้นะคะ ให้นักเรียนดูคำศัพท์ค่ะ คำแรก across แปลว่าขวาง หรือแนวนอนนั่นเองนะคะ นักเรียนดูลูกศรประกอบไปด้วยนะคะ Down แปลว่าลง หรือแนวตั้งนั่นเองนะคะ ซึ่งในแต่ละข้อนะคะ ครูใบ้คำศัพท์ตัวแรกให้แล้วนะคะ ให้นักเรียนไปเปิดดูในหนังสือหน้า ห้า นะคะ มันจะมีคำศัพท์ ให้นักเรียนเอาคำศัพท์เหล่านั้นนะคะ มาเติมลงในแต่ละข้อแต่ละช่องให้ถูกต้องตามตัวอักษร หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า สี่ หน้า ห้า เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมไปท่องคำศัพท์ให้ผู้ปกครองฟังด้วยนะคะ นักเรียนต้องท่องทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่นะคะ Goodbye.